สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับ TJX Gaming กันอีกครั้งครับ ก็หายไปนานเลยครับ พอดีผมลูกเพิ่งคลอดเลยครับ ก็เลยเหมือนกับไม่ค่อยมีเวลาเล่น บวกกับ พอมีเวลาเล่นเกมอันน้อยนิดก็เอาไปเล่นเกมอื่นๆ อย่างเช่น Diablo 4 นะครับ ก็หายไปสักพักหนึ่งเลยก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รอติดตามคลิปนะฮะก็วันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับ ช่วงนี้ผมก็ บอกตรงว่าแอบเบื่อ Modern Warfare 2 นิดหนึ่งเพราะว่าผมเล่นมันเยอะมาก น่าจะ มากกว่า 300 ชั่วโมง นะครับก็ค่อนข้างแบบ อิ่มตัวในระดับหนึ่งเลยนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีซีซั่นใหม่เข้ามาแล้วนะฮะผมก็ยังเล่นBattle Pass ไปไม่ถึงไหนเลย ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เลย นะครับก็ เป็นช่วง burnout อะเนาะ แต่ว่าใดๆนะครับ ด้วยความที่เป็น FPS gamer นะครับ ผมก็ ไม่สามารถทิ้งเกม FPS ได้จริงๆนะครับ อย่างล่าสุดนะครับPS PlayStation นะก็ได้แจกฟรีในส่วนของCall of Duty Cold War นะครับ ผมก็เลยย้อนกลับมาเล่น Call of Duty Cold War ในปี 2023หน่อย จริงๆเกมนี้เนี่ยออกตั้งแต่สมัยลูกคนแรกผมคลอดนะครับ ช่วงนั้นพอดีก็คือน่าจะประมาณ 2 ปีครึ่งที่แล้วนะอ่ะ ช่วงนั้นก็สนุก แต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นหรอก ก็ไม่ได้ปลดล็อก camo เทพๆอะไรมากมายนะครับ ก็เหมือนเล่นตามที่เวลามีนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่แต่ว่าต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งภาคที่ผมชอบมากสำหรับ Black Ops Cold War นะครับ ด้วยความที่มันยังมีelement หรือองค์ประกอบต่างๆ ที่ยังคงมี ความ Call of Duty ที่เป็นแบบแก่นแท้ของมัน Call of Duty Classic ซึ่งถ้าเราเทียบกับ Modern Warfare 2 เนี่ย บอกเลยว่ามันค่อนข้าง ต่างมากๆ อันนี้ผมพูดในเรื่องของระบบนะ คือ Modern Warfare 2 เนี่ย หรือ Modern Warfare เนี่ย ต้องบอกเลยว่าเป็นซีรีส์เป็นภาคที่ แอนิเมชันเนี่ย เทพที่สุดใน Call of Duty ละ แน่นอนนะมันใช้ engine ใหม่นะครับมันก็เลยทำให้พวกแอนิเมชันหรือความสมจริง ด้านการ movement ต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะดีทำดีกว่า Cold War แน่นอน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมยังคงชอบในภาคเก่าๆ อย่างเช่นภาค Cold War เนี่ย อย่าง Cold War เนี่ย มันก็จะเป็น ยังคงรูปแบบเน้น multiplayer shooter arena ก็คือยิงแบบ 6v6 นะครับ ฉะนั้นมันก็จะทำออกมาค่อนข้างสมดุลสมบูรณ์ นะครับ แล้วก็ ยังคงในเรื่องของ three lane maps นะครับ ก็คือการใช้แผนที่แบบ 3 เลน มันจะไปได้ 3 ช่องทางเสมอนะครับ ซึ่งแผนที่แบบนี้ ข้อดีของมันคือมันไม่ซับซ้อนแล้วมันก็ หาเจอกันง่ายนะครับ flow ในการเล่นน่ะมันจะสนุกสำหรับ 6v6 นะครับ ฉะนั้นมันจะไม่ค่อยมีแบบว่าเล่น team deathmatch จน เวลาหมดอะไรเงี้ยอย่างที่ผมเจอในบางด่านใน Modern Warfare นะครับ Modern Warfare 2 ยังโอเคหน่อย เหมือนเขาพยายามจะอิงแผนที่ให้ดีขึ้นแต่ภาค1เนี่ยหนักเลย เล่น team deathmatch นี้เวลาหมดตลอด นะครับ อันนี้ก็จะมีความสาม lane three lane map เนาะแล้วก็ในเรื่องของพวกความ arcade เรื่องของ red dot บนแผนที่คือเป็นสิ่งต่างๆที่ผู้เล่น Call of Duty เก่าๆเขาจะชอบกัน ก็คืออย่างเช่น เวลายิงมันก็จะขึ้นจุดแดงบอกบนแผนที่นะครับ คือเป็นเกมที่เล่นค่อนข้างง่ายย่อยค่อนข้างง่าย แต่ว่าภาคนี้คนไทยไม่ค่อยชอบกันจำได้ตอนนั้นคนไทย ข้ามไปเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ว่ากันครับผมมันเป็นเรื่องของความชอบของแต่ละคน นะครับ ก็เนี่ยครับกลับมาเล่นนะครับก็ยังเจอคนอยู่นะครับ เจอเด็กใหม่เต็มเลยนะครับ ก็คือพวกที่ ไม่เคยเล่น หรือเคยเล่นแต่ไม่ได้ซื้อนะครับ หรือเล่นภาคอื่นๆ แล้วก็ย้อนกลับมาเล่นภาค Cold War ตอนที่ มันแจกใน PSN Plus นะครับ ฉะนั้นใครที่ เป็นสมาชิก PlayStation Plus สามารถเข้าไปตำได้เลยนะครับ เข้าไปโหลดฟรีได้เลยนะครับระยะเวลาจำกัดนะ น่าจะประมาณเดือนหนึ่งได้มาก่อนเขาจะเปลี่ยนเกม นะครับ ฉะนั้นอย่าลืมไปโหลดกันนะครับ ของฟรี ผมมองว่ายังไงเกมมันก็สนุกอยู่ดี นะครับ มันก็ยังสนุกอยู่ดี ไม่ว่าจะนานขนาดไหนแล้วนะครับ มันก็หาห้องง่ายขึ้นด้วยนะครับ คุณเป็น PC คุณเคยซื้อไว้ โอกาสมาถึงละนะครับ แถมได้ยิงผู้เล่น หน้าใหม่มากมายนะครับ ก็สนุกไปอีกแบบ <laughs> นะครับ SBMM ก็ยังถามว่าตึงไหมมันก็ยังตึงนะ ถ้าพอคนเล่นเยอะๆ มันก็ยังตึงเหมือนเดิม ก็ทำอะไรไม่ได้ มันเป็นระบบของมันนะเนาะ จริงๆ เกมเนี้ยผมมองว่ามีเกมใหม่เกมหนึ่งที่กำลังจะเข้ามา ซึ่งผมมองว่ามันแม่งโคตรทำคล้าย Cold War เลย เป็นเกม free to play ด้วย เกมนั้นผมเคยทำวิดีโอไปแล้ว เกมนั้นชื่อว่าเกม X Defiant ผมว่ามันเหมือนมาก แต่ว่าเขาอาจจะผสมความเป็น Black Ops 4 เข้าไปด้วย นะครับ ผมว่ามันเป็นลูกผสมระหว่าง Black Ops 4 กับ Cold War นะครับ แล้วก็ใช้ระบบเดียวกันเลย ก็รู้สึกว่า คนที่โปรดิวเซอร์ที่เขาเคยทำตระกูล Black Ops เนี่ย น่าจะภาค 1 หรือภาค 2 นะ ก็คือเป็นคนที่ตอนเนี้ยเขาดูเกมตัว X Defiant อยู่ ฉะนั้นก็ไม่แปลกที่เกม X Defiant เนี่ยจะมีกลิ่นคล้ายๆกับเกม Call of Duty Series Black Ops นะครับ ก็สนุกไปอีกแบบครับ อันนี้ก็เกมใหม่นะครับ ก็ free to play ด้วย คิดว่า <coughs> รอติดตามได้เลย ช่องผมทำวิดีโอ cover แน่นอน นะครับ เข้าไปเล่นเยอะแน่นอน เพราะว่าผมชอบCall of Duty Series Black Ops ไม่แพ้ Modern Warfare เลยนะครับ โอเคครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ครับ ก็แวะมาทักทายท่านผู้ชมนะครับ ก็ หายไปสักพักหนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวผมว่าผมน่าจะใกล้จะกลับมาเร็วๆนี้แล้วแหละ ผมก็เริ่มกลับมาเล่นModern Warfare ละเริ่มกลับมาดูคอนเทนต์แล้ววางแผนคอนเทนต์แล้วว่าจะทำอะไรยังไงบ้าง นะครับ แล้วก็มีเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ เกม Battle Beat Remaster เกมนี้ผมก็แอบมองอยู่นานละ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ นะ เพราะว่าเกมนี้ ได้ข่าวว่าเป็นเกมเหมือนกับ เกมที่แบบว่าไวรัลเนาะเป็นเกมที่แบบว่าคนพูดถึงกันเยอะมาก แล้วก็คนชมเยอะมาก ทั้งๆที่แบบมีคนทำแค่3คนเป็นเกมที่แบบทำให้ ผู้พัฒนารายใหญ่จะต้องหันหลังมามองอ่ะ นะครับโอเคหลักๆนะก็จะประมาณนี้ครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็วันนี้แวะมาเล่าเรื่อง Cold War ให้ฟังสักหน่อยแล้วก็มาทักทายนะครับผมก็หากมีอะไรอยากจะแนะนำติเสริมก็สามารถคอมเมนต์มาใน คอมเมนต์ได้ครับโอเคครับหลักๆประมาณนี้ครับสวัสดีครับ